นาฬิกาบอกหัวใจเต้นทีเปิดใจให้จองห้องหัวใจทั้งสี่เต้นรำยังเมามันในร้านราตรีเพื่อคอยเธอมาคอยเธอมายึกและยักสั่นทุกทีที่เจอเธอลองไปคุยอีกสักทีคงได้เบอร์ตรงไปบอกเธอว่าฉันหลงละเมอคอยเธอมาคอยเธอมาส่งในตาหวานให้ติดตึงตราแล้วเธอก็เดินหายมันดังนินจาหยอกเย้าว่าไปแวบมาแล้วเธอก็หายไป โอ้บอกแต่คำว่าในสุกุราแล้วเธอก็เดินหายมันดังนินจาหยิบแก้วชนไปชนมาแล้วเธอก็หายเที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอก็ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลลาเธอไม่ทันร่ำลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลลาเธอเอาแต่ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลลาฉันคงกลับบ้านนอนแล้วร้องไห้โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆชาวเด็กดี .com นะครับ วันนี้พี่ลาเต้มายืนอยู่ที่สนามศุภชลาศัยนะครับ วันนี้เป็นวันที่น้องๆ โรงเรียนชายล้วนสี่สหายนะครับ เขาจะมาจับมือเตะบอลกระชับมิตรกันนะครับ ซึ่งก็ได้แก่เทพศิรินทร์สวนกุหลาบนะครับ กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยแล้วก็อัสสัมชัญซึ่งตอนนี้บรรยากาศคึกคืนแล้วครับ แล้วก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ นี่ภาพที่ได้เห็นตอนนี้นะครับก็เป็นกองเชียร์ แล้วก็สแตนเชียร์นะครับของแต่ละสถาบันก็เริ่มต้นด้วยสวนกุหลาบตามด้วยอัสสัมชัญกรุงเทพคริสเตียนแล้วก็เทพศิรินทร์นะครับ แต่ละที่ก็แปรอักษรกันอยู่ มุมนู้นนุ่นนะฮะไกลๆเลยก็จะเป็นขบวนพาเหรดนะฮะ เป็นขบวนพาเหรดที่กำลังจะเข้ามาในอีกไม่กี่นาทีนี้แล้วนะครับ ส่วนด้านที่จะได้เห็นต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นศิษย์เก่าโอ้โห ตอนนี้กองเชียร์สวนกุหลาบนี้มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เต็มเลยนะครับตอนนี้ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองก็มากันหมดเลยนะครับ เอาละครับน้องๆ ต่อไปนี้นะครับ อีกไม่กี่นาทีแล้วขบวนพาเหรดก็จะเข้ามาที่นี่นะครับพิธีเปิดก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว บรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่ลาเต้จะพาไปดูครับ ไปเลย
แวบมาแล้วเธอก็หายไป โอ้บอกแต่คำว่าในสุกุราแล้วเธอก็เดินหายมันดังนินจาหยิบแก้วชนไปชนมาแล้วเธอก็หายเที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอก็ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลลาเธอไม่ทันร่ำลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลลาเธอเอาแต่ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลลาฉันคงกลับบ้านนอนแล้วร้องไห้ที่ออกมาคอยเธอก็ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลลาเธอไม่ทันร่ำลา